สี่ตัวแปรนะครับที่จะบ่งบอกว่าขาลงของตลาดคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะ bitcoin จะถึงจุดต่ำสุดแล้วมีอะไรบ้าง และมีรายละเอียดอย่างไร เดี๋ยวเราจะไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาสู่คอนเทนต์นะครับว่า bitcoin อาจจะถึงจุด ต่ำสุดแล้วนะครับ และอีกหน่อยจะเป็นช่วงขาขึ้นของ bitcoin อย่างแน่นอน มันมีทั้งหมด สี่ ตัวแปรด้วยกันนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ซึ่งมันบ่งบอกอะไรบ้างนะครับ ที่ bitcoin เนี่ยมันจะพังงาดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราไปดูทีละตัวแปรกันนะครับ อย่างแรกคือ Crypto Fear นะครับ Greed Index นะครับ ดัชนีความกลัวและความโลภของคริปโตนั้นได้ร่วงถึงจุดต่ำสุดแล้วนะครับ ในระดับที่ไม่เคยเห็นมาก่อนตั้งแต่เดือนมีนาคมของปีที่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเวลาที่ตลาดคริปโตปรับฐานครั้งใหญ่นะครับทำให้ราคา bitcoin ร่วงมาต่ำระดับที่ สี่หมื่น ดอลลาร์นะครับ และสูญเสียมูลค่าไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียงแค่ สอง วันเท่านั้นนะครับ เช่นเดียวกับในวันที่ราคาของ bitcoin นะครับ ได้สูญเสียมูลค่าไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุดที่ หกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ หกหมื่นสี่พันแปดร้อย ดอลลาร์นะครับ เหลือประมาณแค่ สามหมื่น ดอลลาร์ในวันพุธ และดัชนีความกลัวและความโลภร่วงและแตะระดับต่ำสุดที่ สิบห้า ซึ่งหลายคนมองว่าอาจเป็นสัญญาณ บ่งชี้ว่า bitcoin จะถึงจุดต่ำสุดแล้วนะครับ ในส่วนที่สองนะครับคือ Stablecoin นะครับ ในเว็บเทรดพุ่งแตะ จุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับ เพราะว่า Stablecoin เนี่ยเป็น เหรียญที่ใช้นะครับเมื่อยามที่ Bitcoin หรือ Altcoin เนี่ยนะครับบางตัวเนี่ยราคาปรับลดลงนะครับ คนส่วนใหญ่นะครับจะใช้โอกาสนี้นะครับ ใครที่ต้องการขยายพอร์ตในการลงทุนนะครับ ดังนั้น Stablecoin ก็จะเป็นอีกคำตอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าในเวลาที่ Bitcoin ร่วงนะครับ ดอลลาร์ก็จะแข็งนะครับ ดังนั้น Stablecoin นะครับก็จะผูกติดกับเงินสกุลท้องถิ่น อย่างเช่นพวกดอลลาร์นั่นเองนะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะใช้นะครับอ่า Stablecoin นะครับ ขายทิ้งนะครับ แล้วก็ทำกำไรในช่วงนี้นะครับ นอกจากนี้นายโจน โบลิงเจอร์นะครับ ผู้ชี้วัดนะครับ Bollinger Band นะครับ ยังกล่าวเชื่อว่า Bitcoin เนี่ยทำรูปแบบของ Double Bottom นะครับ ไปแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าราคา Bitcoin อาจ มาถึงต่ำสุดในเวลาเตรียมตัวที่มันจะกลับขึ้นไปอีกนะครับดัชนีชี้วัดทั้งหมดเหล่านี้ได้แสดงถึงภาพรวมเกี่ยวกับทิศทางระยะสั้นนะครับของ Bitcoin นอกจากนี้ดัชนี อาร์ เอส ไอ นะครับที่แสดงให้เห็นว่าตลาด Bitcoin กำลัง จุดสู่จุด oversold นะครับ ในประเด็นที่สามคือ เอส ทู เอฟ Model นะครับ ต่ำกว่าระดับ สามหมื่น ดอลลาร์นะครับ โดยโมเดลนะครับได้ทำนาย เอส ทู เอฟ Model นะครับ ที่ทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีบ่งชี้ว่า Bitcoin ได้ทำจุด กำหนดกับตัวระดับที่ สามหมื่น ดอลลาร์แล้วนะครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนในการปรับฐานราคาและวัฏจักรช่วงนี้อาจจะไปสู่ขาขึ้นก็เป็นไปได้ โดยโมเดล เอส ทู เอฟ นะครับ ได้กำหนดให้ Bitcoin เนี่ยเป็นสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ เนื่องจากมันเป็นอุปทานคงที่และอัตราการผลิตที่จำกัดนะครับ คล้ายกับทองคำนั่นเองนะครับ ดังนั้นปัจจัยการหมุนเวียนอุปทานและความเร็วในการผลิตจึงสามารถนำมาใช้เพื่อกำหนดแนวโน้มของราคาได้นะครับ ฉะนั้นโมเดล F เอส ทู เอฟ นะครับ และวัฏจักรช่วงขาขึ้นทุกๆ สี่ ปีนะครับ ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามันสามารถเชื่อถือได้นะครับ ตามที่กล่าวไว้โดยนักวิเคราะห์แพน บี นะครับ เขาคาดการณ์ว่าตลาดคริปโตในปัจจุบันไม่ถึงเวลาสิ่ง ที่จะต้องเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่แย่ลงนั่นเองนะครับ คือตอนนี้นะครับ เขาวิเคราะห์ได้เลยนะครับ ว่าราคาในตลาด bitcoin นะครับ จะไม่แย่ลงไปกว่านี้แล้วนะครับ นี่แย่สุดๆแล้วนะครับ และมันต้องเป็นขาขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ และในส่วนสุดท้ายนะครับ ส่วนแบ่งการตลาดของ bitcoin ที่กำลังฟื้นตัวขึ้นนะครับ เป็นช่วงแน่ชัดว่า แอลคอย นะครับกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับ เนื่องจากเมื่อเร็วๆนี้ส่วนแบ่งการตลาดของ bitcoin ได้ร่วงแตะจุดต่ำสุดที่ระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และหลังจากนี้อาจมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันนะครับอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันการสร้างเหรียญ แอลคอย ใหม่นะครับ หลายพันเหรียญเลย ส่วนใหญ่อยู่ในรูปแบบโทเค็นที่มีตัวย่อชื่อว่า บี เอฟ นะครับ หรือ บี อี เอฟ ยี่สิบ นะครับ และ อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ เป็นระบบของ Ethereum นั่นเองนะครับ โดยหวังว่าที่จะเลียนแบบความสำเร็จนะครับ เหรียญมีมรุ่นเก่ารุ่นเก่านะครับ โดยแบบนะครับที่จะลอกเลียนความสำเร็จนะครับ เหรียญมีมรุ่นเก่า เช่น Dogecoin ได้นะครับ แต่ขณะขณะนี้นะครับ เหรียญเหล่านี้ได้ รับมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นหลักล้านเลยนะครับ สิ่งเหล่านี้ได้แสดงให้เห็นว่า ไม่มีจุดที่มั่นคงในระยะยาวเมื่อคำนึงถึงประโยชน์พื้นฐานในแง่กรณีการใช้งานนะครับ คือคาดการณ์ไม่ได้นั่นเองนะครับ ด้วยเหตุนี้เราจึงสามารถสันนิษฐานว่าเม็ดเงินกำลังถูกเปลี่ยนมือจากแอลคอยกลับมาสู่ bitcoin อีกครั้งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ bitcoin ก็อาจจะทำให้เป็นตัวแปรหนึ่งนะครับ ที่นักลงทุนเนี่ยจะโยกย้ายเงินจากแอลคอยมาเป็น bitcoin ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับกำลังบอกว่า bitcoin ถึงจุดต่ำสุดแล้ว และนี่กำลังจะเป็นช่วงขาขึ้นของ bitcoin อีกครั้งหนึ่งนะครับ ของการลงทุนนะครับสำหรับวันนี้ข้อความนี้เป็นประโยชน์กับท่านหรือไม่ ถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีได้ทุกวันทุกสัปดาห์เลยทีเดียวสำหรับวันนี้เรามีทั้งหมด สี่ ช่องทางนะครับ คือ Blockdit Facebook และ YouTube และ ไลน์ กลุ่มนะครับ ชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ เราจะทิ้งเอาไว้นะครับ ในแถบชุมชนหรือใต้โพสต์นี้ ถ้าเกิดไม่เจอนะครับ สามารถเข้ามาทักในที่ Facebook ได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ